สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอีหล่าหมอนกิ่ว จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิพามาตำหมึกกระดอง กินตำหมึกกระดองใส่แคบหมูเด้อจ้ามื้อนี้ กินกับขนมเส้นนำ เดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงแนวกิน เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินข้าวเด้อจ้า โอ้ย จักแม่นแนวใดบุ ลืมนั่นลืมนี่อยู่ ส่วนสิได้กินบัดนี้ มาจ้ะพี่น้อง ต่อเฮาต่อ จังซี่แหละ ยากยาก ส่วนสิได้กิน หมู่เจ้ากินข้าวไป มาเด้อ มื้อนี้มีแนวกินแนวเดียว ตำหมึกกระดอง ตัวน้อยๆ อ้อเปาะ <laughs> แซ่บแซ่บ คันได้เข้ามาแล้ว ก่อนสิลุกไปไสกัน กดไลค์กดแชร์ถิ่มไว้ก่อนเด้อ คันสิกรุณาหลายกว่านั้นก็กดซับสไครบ์นำแหน่ กดบ่ซุแนวแล้วจั่งค่อยหนี <laughs> มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้ หิวข้าว มีแต่หมึกกระดองอ้อยต้อยเด้พี่น้อง แคบหมูกรอบกรอบ แคบหมู ถืกน้ำปลาแดก แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ มื้อนี้หมึกกระดองบ่หลายปานใดพี่น้อง ได้มาแปดเก้าตัว อร่อยดีครับ หมึกกระดอง หมึกกระดองกับสะตออีสาน จะแซ่บบ่ จะแซ่บอยู่เด้เนาะ กรอบครับ 20 บาทได้หลายหลาย ซื้อกินถืกกะด้อ บ่เฮ็ดให้มันเมื่อยเด้อ ซื้อเพิ่นกินพี่น้อง จั่งบ่แซ่บ <laughs> บ่แม่น ซื้อกินจั่งค่อยบ่เมื่อย ขี้คร้านเฮ็ด แล้วแบบมันง่าย เฮาจั่งค่อยเฮ็ดจ้ะ ตำบักหุ่งเนี่ยง่าย กินได้ซุมื้อ กรอบโพดกรอบโพด หลายคนก็สิว่า คือเฮ็ดแต่ตำบักหุ่งแท้ติ มันง่าย แนวมัก แนวมักพี่น้อง เหตุผลหลัก ตำก็ง่าย แซ่บก็แซ่บ นั่นแหละ เฮ็ดแนวง่ายๆ อย่ามักยากหลาย แซ่บกว่าด้วย บ่กินดูสิว่าจั่งใด <laughs> เนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งกินได้ซุมื้อจ้ะ กินเบิดมื้อก็ได้ตำบักหุ่งอะ กินได้แทนข้าวอะ คิดหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่ง ตำแต่บักหุ่งซื่อๆก็บ่มักเด้ ต้องใส่ปลาแดกนำเด้ บ่ใส่ปลาแดกกินบ่ได้ มันบ่ถึงใจ มันบ่ส่วง <laughs> เนาะพี่น้อง เล็มให้มันเบิดอยู่นี่แหละจ้ะ บ่ไปไสง่ายดอกมื้อเนี่ย มื้อใดได้แนวกินแซ่บๆก็มานั่งกินเป็นหมู่แหน่เด้อ ได้หยังกินน้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อใดเหงาๆมานั่งกินข้าวเป็นหมู่กันเด้อจ้ะ คันบ่มีผู้เว้านำก็มาเว้านำอีหล่าหมอนกิ่วก็ได้ สิพามานั่งกินข้าวเป็นหมู่พี่น้อง บ่มีแนวกินก็ตำบักหุ่งนี่ล่ะเฮา อย่าเซาเบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันไปยาวๆเด้อจ้ะ มื้อแซ่บมื้อบ่แซ่บล่ะจ้ะกินข้าว ผู้ใดแซ่บได้ซุมื้อเนาะพี่น้อง มื้อบ่แซ่บก็มี มื้อแซ่บก็กินเบิด มื้อกินบ่แซ่บก็บ่เบิด จั่งมื้อนี้ก็แซ่บ เบิดแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมช่องอีหล่าหมอนกิ่วเด้อจ้า ซอยเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ ซอยดันให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วไปฮอด 10,000 ซับสไครบ์เร็วๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข โชคดีเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า